นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ มัจฉทานชาดก ชาดกว่าด้วยผลบุญแห่งการให้ข้าวเป็นทานแก่ปลาณแคว้นโกศล ทุกเช้าบรรยากาศในตลาดกลางหมู่บ้านจะคึกคักด้วยผู้คน ชาวบ้านชาวเมืองที่ออกมาจับจ่ายใช้สอย บ้างก็ซื้อของเพื่อทำอาหาร บ้างก็สนทนาทักทายพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บางครั้งก็จะมีพ่อค้าจากต่างเมืองนำของมาขาย ซึ่งมักจะเป็นที่สนใจของชาวบ้านอยู่เสมอ เพราะของเหล่านั้นล้วนเป็นของหายาก ครั้งนั้นได้มีพ่อค้าคนหนึ่งได้นำผ้าจากต่างเมืองมาขาย ผู้หญิงทั้งวัยสาววัยใหญ่เดินมาเลือกหยิบดูอย่างสนใจ
เชิญเลยครับเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยผ้าสวยๆเนื้องามๆจากต่างเมืองไม่ซื้อครั้งนี้ก็ต้องชวดไปอีกหลายเดือนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องมีของดีหายากมากมายให้เลือกกันแล้ว
เธอ ดูนี่สิ ผ้าผืนเนี้ยสวยจังเลยเนาะ สีสวยถูกใจ เนื้อผ้าน่าจะใส่สบายนะ เธอว่าฉันใส่สีนี้แล้วจะสวยไหม
อืก็สวยดีนะ แต่ผืนนั้นก็สวยเหมือนกันนะ เธอใส่แล้วน่าจะสวย แล้วเธอว่าฉันน่ะควรจะเอาสีไหนดีล่ะ
พ่อค้า แต่ราคามันสูงไปหรือเปล่า
โอ้ยเนื้อผ้าดีอย่างนี้ราคาก็ถูกสุดๆแล้วจ้าซื้อไปเถอะนี่กำไรแค่นิดหน่อยเป็นค่าเดินทางเท่านั้นเอง
พ่อค้าขี้โกงรายนี้มักจะหาผ้าราคาถูกๆ บ้างก็เป็นผ้าเก่าที่ขายไม่ได้ นำมาย้อมสีใหม่ ตกแต่งให้ดูสวย แล้วมาตีราคาให้เป็นผ้าเนื้อดี หลอกลูกค้าว่าเป็นผ้าจากต่างเมือง เนื้องาม หายาก ตั้งราคาไว้สูงกว่าความเป็นจริง ทำให้เขาได้กำไรมากมาย ผ้าพวกนั้นเมื่อคนซื้อไปแล้วบ้างซักแล้วก็สีตกบางผืนเมื่อใส่ได้ 2-3 ครั้งก็ยับยู่ยี่บ้างก็หดบ้างก็ยืดไม่ได้คุณภาพสมกับราคาเลยสักผืนลูกค้าที่ซื้อไปต่างไม่พอใจกันสักรายครั้นจะนำไปคืนหรือต่อว่าพ่อค้ารายนี้ก็สายไปเสียแล้วเพราะพ่อค้าอยู่ขายผ้าในแต่ละเมืองแค่ไม่กี่วันเขาก็เดินทางไปขายต่อที่อื่นอยู่เรื่อยๆ
พ่อค้าขายผ้าคนนั้นย้ายไปขายเมืองอื่นแล้วหรอแหม มันน่านักเชียว หลอกให้เราซื้อผ้าตั้งแพงดูสิใส่ไป2-3 วันผ้าก็หดไม่ได้รูปเลยน่าโมโหนัก
นั่นน่ะสิของฉันน่ะยังไม่ได้ใส่เลยเอาไปซักสีตกน่าเกลียดจนเอามาใส่แทบไม่ได้คอยดูนะถ้ามาอีกเนี่ยแม่จะด่าให้ดูเลย
3-4 เดือนผ่านไปพ่อค้าขี้โกงคนเดิมก็เข้ามาขายของในแคว้นโกศลอีกครั้งแต่ทว่าครั้งนี้เขาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเสียใหม่สินค้าที่นำมาขายก็เปลี่ยนไปทำให้ชาวบ้านที่เคยโดนหลอกให้ซื้อของแพงจำไม่ได้
เครื่องประดับสวยๆงามๆจากต่างเมืองจ้าเชิญเลือกเข้ามาดูกันได้เลยนะจ๊ะไม่ซื้อไม่ว่าแต่ขอให้เข้ามาดูกันก่อนนะจ๊ะสวยๆทั้งนั้นใส่แล้วก็ทำให้คนใส่สวยไปด้วยนะจ๊ะเชิญเข้ามาดูกันก่อนเลยจ้า
ครั้งนี้พ่อค้าขี้โกงก็ค้าขายได้ผลกำไรงามอีกเช่นเคยไม่มีใครข้องใจในตัวเขาเลยแม้แต่น้อย
ชาวบ้านแถวนี้นี่โง่จริงๆเลยมาทีไรก็หลอกได้ทุกที <laughs> กำไรงามดีนักครั้งหน้าจะเอาอะไรมาหลอกขายอีกดีนะ รีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องรีบออกเดินทางแต่เช้าเดี๋ยวเกิดแม่สาวที่ซื้อเครื่องประดับพวกนั้นจับได้ว่าเราเอาของปลอมมาขายมีหวังจบเห่แน่
เมื่อพ่อค้าขี้โกงเดินทางออกจากเมืองไปแล้วก็ตระเวนไปหลอกขายของจากที่อื่นๆอีก เมื่อผ่านไป 2-3 เดือนก็กลับมาขายณที่เดิมอีกวนเวียนอยู่หลายครั้งจนชาวบ้านนำมาเล่าและบอกต่อๆกันเพื่อป้องกันการโดนหลอกอีก ครั้งนั้นองค์พระศาสดาเสด็จประทับในพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถีแคว้นโกศลได้ทรงทราบเรื่องราวของพ่อค้าขี้โกงคนนี้จึงได้ตรัสอดีตนิทานมัจฉทานชาดกดังต่อไปนี้ การละครั้งหนึ่งณเมืองพาราณสีแคว้นกาสี ยังมีมานพสองพี่น้องเกิดในตระกูลพ่อค้า เมื่อเติบโตขึ้นมาก็เป็นพ่อค้าเช่นเดียวกับตระกูลเขาทำงานเก็บออมเงินทองไว้ตามอย่างผู้เป็นบิดา มานพหนุ่มผู้เป็นพี่ทำการค้าขายอย่างซื่อสัตย์สุจริตนำของดีมีคุณภาพมาขายในราคายุติธรรม ทำให้มีลูกค้าประจำมาซื้อของจากเขามากมาย แม้กำไรที่ได้ต่อชิ้นจะไม่มากมายนักแต่เมื่อมีลูกค้ามาซื้อมากมายและต่อเนื่องจึงทำให้เขาค้าขายได้ดีมีเงินเก็บออมมากมาย ส่วนคนน้องนั้นเล่าเป็นพ่อค้าขี้โกงมักจะเอาเปรียบลูกค้าโดยการค้าขายเกินกำไรเอาของราคาถูกไม่มีคุณภาพมาขายบ้างก็ตีราคาสินค้าสูงเกินคุณภาพจึงทำให้เขาได้กำไรมากมายในการขายของแต่ละครั้งแต่ไม่มีใครที่จะเป็นลูกค้าเจ้าประจำของเขาเลยสักราย ต่อมาบิดาของมานพทั้งสองตายไปมานพทั้งสองได้จัดฌาปนกิจศพบิดาจนเสร็จแล้วก็ช่วยกันจัดการค้าขายในบ้านต่อจากผู้เป็นบิดาต่อไป เมื่อจัดการเรื่องต่างๆในบ้านจนเข้าที่แล้วมานพผู้พี่ก็คิดถึงเรื่องหนี้สินต่างๆที่มีคนมาขอยืมจากผู้เป็นบิดาจึงคิดจะไปทวงคืน
บัดนี้บิดาเราก็เพิ่งมาตายไปใหม่ๆผู้คนยังจำเรื่องราวยืมเงินจากบิดาไปได้ ถ้าปล่อยเวลาไปเนิ่นนานน่ะผู้คนก็จะลืมหนี้สินของบิดาไปสิ้น เราควรจะรีบไปเก็บเงินพวกนั้นมาจากชาวบ้านพวกนั้นเสีย
เมื่อคิดได้ดังนั้นมานพผู้พี่จึงชวนน้องชายไปทวงหนี้ของบิดาซึ่งเป็นลูกหนี้อยู่ตำบลอื่น สองพี่น้องพากันลงเรือไปยังบ้านตำบลนั้น
บิดาของพวกท่านเสียแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายจริงๆ ที่เราไม่มีโอกาสได้ไปทำความเคารพศพท่าน เงินที่เราได้ยืมจากพ่อของท่านทั้งสอง เราได้เตรียมมาคืนให้แล้วนะ พร้อมดอกเบี้ยตามที่ตกลงกันไว้ ก็1,000 กหาปณะพอดี
ขอบใจจ้า งั้นฉันกับน้องอ่ะลากลับก่อนนะ ต้องเดินทางอีกไกล
เมื่อทวงหนี้ได้แล้วมานพสองพี่น้องนำเงินห่อไว้อย่างเรียบร้อยขณะเดินทางกลับได้แวะจอดเรือที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งขึ้นจากเรือไปหาอาหารกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ
อาหารร้านนี้อร่อยถูกปากนักนะพี่ ราคาก็ไม่แพงด้วย เนี่ยถ้าเป็นน้องขายแล้วก็คิดแพงกว่านี้แน่ ราคาแค่เนี้ยกว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอ่ะไม่ต้องขายกันเป็นปีๆเออ
เจ้าก็ค้าขายเอากำไรเกินเหตุ ขายได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ขายแพงคนเขาก็ไม่อยากกิน กินแค่ครั้งสองครั้ง เขาก็เข็ดไม่อยากมากินอีก พี่ว่านะ สู้ขายกันไปนานๆดีกว่า
พ่อค้าผู้พี่เมื่อทานข้าวเสร็จแล้วได้นำข้าวสุกที่เหลือเอามาหว่านให้แก่ฝูงปลาเป็นทานและอุทิศส่วนกุศลให้แก่เทพยดาฟ้าดินที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้
มามามาเจ้าปลาทั้งหลาย มากินข้าวนี้เถอะ
พี่จะเอาข้าวไปให้ปลามันทำไมอ่ะเสียดายแทนที่จะกินให้หมดหมดปลามันอยู่ในน้ำเดี๋ยวมันก็หากินเองในน้ำนั่นแหละเฮ้ยทำอะไรเสียเวลาจังพี่เนี่ย
เอานะพี่จะให้มันน่ะก็เรื่องของพี่เจ้าไม่ให้ก็อย่าพูดอะไรมากนะ
เมื่อมานพผู้พี่เอาเศษอาหารให้ปลาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้แก่เทพยดาฟ้าดินที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ส่วนเทวดาผู้รักษาน้ำได้อนุโมทนารับส่วนกุศลที่มานพผู้พี่อุทิศมาให้ลาภยศอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดขึ้นแก่ตน พ่อค้าผู้พี่เมื่ออุทิศส่วนกุศลเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าห่อปูริมฝั่งแม่น้ำลงนอนพักหลับไปส่วนน้องชายผู้มีจิตใจละโมบโลภมากอยากได้เงิน 1,000 กหาปณะเป็นของตนแต่เพียงผู้เดียวจึงคิดวางแผนฮุบเงินนั้นเสียด้วยอุบายแยบยล
พี่เอ๋ย หลับให้สบายเถอะ เดี๋ยวน้องจะเฝ้าถุงเงินนี้ให้เอง <laughs> เรื่องอะไรเราจะแบ่งเงินนี่ให้ท่านเอาเก็บไว้ใช้คนเดียวดีกว่า
พ่อค้าน้องเมื่อเห็นพี่ชายนอนหลับสนิทก็นำเอาก้อนกรวดมาผูกไว้ในผ้าให้เหมือนกับห่อผ้ากหาปณะและเอาไปเปลี่ยนวางไว้แทนที่ห่อเงินนั้นถือเอาห่อเงินจริงๆมาซ่อนไว้เสีย
แผนแรกสำเร็จต่อไปแผนสองก็รอให้พี่ตื่นมาเสียก่อน
เมื่อมานพพี่ชายตื่นขึ้นแล้วจึงชวนน้องชายล่องเรือกลับสู่ตำบลบ้านของตน ขณะที่เรือมาถึงยังกลางแม่น้ำน้องชายทำเรือให้โคลงเคลงแล้วแกล้งทำห่อเงินปลอมตกน้ำไปแต่กลับหยิบผิดหยิบเอาห่อเงินจริงทิ้งลงน้ำไปเสีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่ชายเรือโคลงเคลงไปมาเนี่ยหอกหาปณะเลื่อนตกน้ำเสียแล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะพี่
เฮ้ยน้องเอ๋ย ห่อเงินตกในน้ำแล้วอย่างเนี้ยพวกเราจะทำอะไรได้ล่ะ แม่น้ำทั้งกว้างและลึกเหลือเกิน ครั้นจะกระโดดลงไปหาก็คงยาก เจ้าอย่าอะไรเสียใจไปเลย ตัดใจเสียเถอะเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า
แต่มันน่าเสียดายนะพี่ตั้ง 1,000 กหาปณะเฮ้ยแต่ก็ยังว่าแหละพี่เราจะทำอะไรได้ก็คงต้องปล่อยให้มันตกน้ำไป <laughs> เสร็จเรา
เทวดาผู้รักษาน้ำเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงคิดช่วยเหลือทดแทนส่วนบุญที่พ่อค้าผู้พี่ได้อุทิศมาให้
ตัวเราได้อนุโมทนาส่วนบุญที่พ่อค้าผู้พี่ชายอุทิศให้ เราจึงเจริญด้วยลาภยศอันเป็นทิพย์นับว่าพ่อค้าผู้นี้มีบุญคุณต่อเรา เราควรจะต้องรักษาทรัพย์ที่ตกน้ำนั้นไว้ให้เขา
เทวดาได้บันดาลให้ปลาตัวใหญ่มาฮุบเอาห่อเงินกลืนกินเข้าไปในท้อง จากนั้นเทวดาก็ติดตามรักษาปลาตัวนั้นเพื่อหาลู่ทางในการนำเงินมาคืนให้พ่อค้าผู้พี่ได้ในสักวัน เมื่อพ่อค้าทั้งสองกลับมาถึงบ้านแล้วพ่อค้าผู้น้องรีบเข้าเรือนตนปิดประตูให้เรียบร้อยมั่นเหมาะแอบเอาห่อเงินที่ซ่อนไว้เปิดออกดู ครั้นเห็นมีแต่กรวดก็รู้ว่าหยิบห่อผิดทิ้งลงน้ำเสียแล้วจึงเกิดความเสียใจได้แต่นอนซมเศร้าบนเตียงเศร้าโศกตรอมใจจนร่างกายผายผอมหน้าตาเศร้าหมองเหมือนคนไข้หนัก ในเวลาเดียวกันนั้นชาวประมงทอดแหจับปลาตัวใหญ่ได้นำปลาตัวใหญ่ออกเร่ขายในราคา 1,000 กหาปณะกับอีก7มาสกะ ผู้คนที่พบเห็นพอทราบราคาปลาก็ทำท่าหัวเราะ
อะไรกันพ่อค้าปลาตัวใหญ่ก็จริงแต่ราคาแพงขนาดนั้นน่ะใครจะซื้อ <laughs> ปลาอะไรตัวตั้งพันกหาปณะกับ7มาสกะ ลดให้ฉันเหลือแค่7มาสกะได้ไหมล่ะ
เราลดให้ท่านไม่ได้หรอกสำหรับท่านราคาต้องเท่านี้เท่านั้นจ้ะท่านไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปขายที่อื่นต่อ
พ่อค้าปลาเร่ขายปลาราคาเช่นนั้นจนมาถึงบ้านพ่อค้าผู้พี่ชายเมื่อมานพผู้พี่ออกจากเรือนมาดูปลาชาวประมงจึงเชื้อเชิญให้มานพผู้พี่นี้ซื้อปลาจากเขา
ท่านจงซื้อปลาตัวนี้จากเราไปเถิดเราขายให้ท่านเพียง7มาสกะเท่านั้นเอง
แล้วถ้าท่านขายให้ผู้อื่นล่ะราคาเท่าไหร่
ถ้าขายให้ผู้อื่น เราจะต้องขายในราคา 1,000 กหาปณะกับอีก7มาสกะแต่สำหรับท่านคนเดียวเท่านั้นที่เราจะขายเพียง7มาสกะ
มานพผู้พี่ได้ซื้อปลาตัวนั้นจากพ่อค้าแล้วก็นำมาให้ภรรยานำไปปรุงเป็นอาหาร เมื่อภรรยาผ่าพุงปลาและเห็นถุงเงินจึงรีบมาบอกสามี ครั้นมานพผู้พี่ไปดูเห็นถุงเงินนั้นมีรอยตราเป็นเล็บของตนก็รู้ว่าเป็นถุงเงินที่ตกลงในแม่น้ำนั่นเอง
เจ้าของปลาเมื่อขายปลาให้กับผู้อื่นเรียกราคาปลา 1,000 กหาปณะกับอีก7มาสกะครั้นขายให้เราเรียกราคาเพียง7มาสกะเท่านั้น ดูเหมือนเขาต้องการจะนำเงิน 1,000 กหาปณะซึ่งเป็นของเราเอามาคืนเรา เหตุการณ์น่าอัศจรรย์จริงหนอเพราะเหตุใดเราจึงได้ทรัพย์นี้คืนมานะ
เทพยดารักษาน้ำอยู่ตรงนั้นแต่ไม่แสดงกายให้ปรากฏเปล่งเสียงว่า
เราคือเทพยดาที่รักษาแม่น้ำ เราได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ท่านให้ข้าวสุกแก่ปลาและอุทิศให้เราทำให้เราได้ลาภและยศอันเป็นทิพย์ เรารู้คุณท่านจึงช่วยรักษาทรัพย์ที่ตกน้ำและบันดาลให้ทรัพย์นั้นกลับคืนมายังท่านในบัดนี้ อันหนึ่งน้องชายของท่านเป็นคนโกง ประพฤติชั่วต้องการฮุบเอาเงินของบิดาท่านเก็บไว้กับตัวเพียงคนเดียวจึงแกล้งเอาห่อกหาปณะปลอมโยนทิ้งแม่น้ำ แต่หยิบผิดหยิบเอาห่อกหาปณะจริงทิ้งไปเสีย บัดนี้ได้นอนกอดห่อก้อนกรวดนอนซบเซาตรอมใจอยู่บนเตียง ท่านไม่ควรแบ่งเงินนี้ให้แก่น้องชายท่าน โกงขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีจิตทุจริตประทุษร้ายไม่ซื่อตรงแล้ว ย่อมไม่มีความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ใช่แต่เท่านั้นแม้เทวดาทั้งหลายก็ไม่พิทักษ์รักษาผู้มีจิตประทุษร้ายอันหนึ่งผู้ใดเป็นผู้กระทำกรรมอันชั่วช้าคิดยักยอกทรัพย์อันเป็นมรดกของบิดามารดาเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว ไม่ปรารถนาจะแบ่งให้กับพี่ชาย เทพพยดาทั้งหลายก็ไม่รักษาไม่บูชาผู้นั้นและไม่อยากให้ทรัพย์แก่ผู้นั้นเลย
เทวดาเมื่อพูดเสร็จแล้วก็จากไป มานพผู้พี่ด้วยความสงสารน้องและเห็นแก่ความยุติธรรมเขาไม่อาจทำตามถ้อยคำของเทวดาได้จึงแบ่งเงิน500กหาปณะให้น้องชายไป แต่นั้นมามานพผู้พี่ก็ทำมาค้าขึ้นเป็นที่รักเจริญใจของผู้คบหาสมาคมด้วยเมื่อสิ้นอายุไขต่างคนต่างไปตามกรรมของตน พ่อค้าที่เป็นน้องชายในครั้งนั้นคือพ่อค้าชาวโกศลที่ขี้โกงในการนี้พ่อค้ามานพผู้พี่เสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า